ฮาเลมเชคโดนกล้อง
วอร์มมาเหมือนแบบ ยืดเส้นยืดสายกันหน่อย ไป
ข้างหลังเอาเลย เจ้าขาหน่อย
ทาแป้งทาแป้งทาแป้ง
เอ๊ะ ยกมือยกมือ
ขาขา
หรอจริงดิจริงดิ
ทาแป้ง
อ๋อ
ทาแป้ง
เออพี่ไปไม่ต้องย่อเลยเออพี่ไม่ต้องสูงๆเลย
ดึงดาวดึงดาวดึงดาว
เอาแล้วฮาเลมเช็คยังไงวะ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
หมุนฮัลโหล
นี่คนนี้เขาจัดหนักอะ
ฮัลโหล
ไม่ยากระวังเข้ากล้อง
พยายามจะเข้ากล้องตลอด
อินเดีย ข้างหลังอ่ะเต้นแรงกว่านี้ได้ไหม
เต้นแรงๆกว่า
คนนี้คนนี้จัดหนัก
ข้างหลังไปขอแรงกว่านี้หน่อยนะครับ
เอออ่ะเดี๋ยว A B C นะคะ เอียงหัวตามมีอะไรอย่างงี้ H I J K เออ
เอาเขาด้วย
ช้าๆข้างหลังตามไม่ทัน
ขอแจม
ขอให้แบบแรงที่สุดได้ยินป่ะ
โอ้
เออเออเบาไปเบาไป ขออีกขออีก ขวาหน่อยขวา
ดักหน้าเลยดีกว่าอย่างนี้
ขอย่นขอย่นเดี๋ยวไม่ไอ้นี่แล้วขาชิดขาชิดเออขาชิดเออเออเออ
เรามาทำอะไรกันเนี่ย เต้นจากข้างหลัง
หมุนหมุนแขนแรงหัวแขน ขาชิดกัน ลงไปลงไปลงไปเออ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  โพท่าโพท่าจบ จบแล้วค่ะ มาอีกแล้ว
เอาไป
ยอม
เออดึงอย่างนั้นดีมาก
เราอยู่ทับหลังนี่หว่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเสียวโดนกล้องชาวบ้าน
เบลอย่าเพิ่ง